วยพี่สวยพี่น่ารัก
พี่จะพี่พูดพูดเอาความจริงก็ได้นะคะ
จริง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 
อย่าพูดเอาใจจริงเหรอ
จริงจริงพี่สวย
อ๋อพี่สวยได้ยินไหมคะพี่เบิร์ดบอกพี่สวย
พี่
ถ้าน้องเห็นด้วยก็ กรี๊ดหน่อยสิคะ ขอบคุณที่เอาใจนะจ๊ะไม่เอาความจริง พี่มาคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ยคราวนี้ทำการบ้านเยอะ
ใช่ครับ
คือจะปกติไม่ได้นะฮะแล้วก็ พูดถึง Dream of Love เนี่ยคือสาวๆเนี่ยเขาก็จะพูดเรื่อง Love Love กับพี่เบิร์ดเยอะใช่ไหม พี่เดานะ
ใช่ใช่ใช่
พี่จะไม่พูดเรื่อง Love กับพี่เบิร์ดเพราะเรา Love กันอยู่แล้วแต่พี่จะพูดถึงเรื่อง Dream Dream ความฝัน
Dream Dream Dream
น้องรู้ไหมว่ามีตำราเขาเขียนไว้ว่า ถ้าเราฝันว่าเรามาคอนเสิร์ตมันจะหมายถึงการมีมิตรภาพความสุขอารมณ์ดีพวกเราอารมณ์ดีไหมคะ ดียังไงดีที่สุด ใช่ไหมได้มาเจอพี่เบิร์ดนี่คือความจริงไม่ใช่ความฝันนี่คือตำรานี่ไม่ใช่มั่วนะคะ
อืม
มันมาจากหนังสือ A to Z
เพลงมาก
Dream Dictionary ด้วย
โอ้โหพี่ปุ๊ พี่ปุ๊ไม่ธรรมดา
มีความรู้ค่ะมีความรู้
ใช่ครับพี่
งั้นเราทำให้คนมีความสุขไหมพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดว่านะ ความฝันของพี่ปุ๊กับคอนเสิร์ตอะเบิร์ดว่าในคอนเสิร์ต
จ้ะ
มันก็มีความสุขเหมือนกัน
ใช่แล้วตอนนี้ไม่ใช่ความฝันแล้วไง
นี่เป็นความจริงนะพี่ปุ๊
จริงสิเราต้องทำให้เขามีความสุขต่อไปพี่เบิร์ดจะร้องเพลงให้เขาฟังนะมีพี่ปุ๊ร้องด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับแล้วที่มานั่งนั่งกันอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีความสุขมากมาย
จ้ะ
เมื่อเราร้องเพลงนี้ เป็นเพลงที่
ประจำของ คน
โสด
โสด ใครโสดบ้างคะพี่รักคนโสดนะคะ
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแค่ผ่านไป หัวใจนี้ มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ ช้ำใจ กลับมาเถอะครับฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย คำนั้น ช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แค่เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี เธอทำให้ฉันไม่ต้องท
ไม่ต้องทน
น เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน อาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ถอดใจ พร้อมจะรักไม่กลัวช้ำ ก็เพราะฉันมั่นใจในสิ่งนี้ สิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำ
ที่ฉันทำ
ที่ใจทุกครั้งแต่
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้ายคำนั้น ช่วยฉันให้เจอรักสักที
อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้ จะคอยให้ความรัก จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องท
ไม่ต้องทน
นเป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้ จะคอยให้ความรัก จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องท
ไม่ต้องทน
นเป็นคนนี้ เป็นคนนี้ คนไม่มี แฟน